ด้านที่ สาม คุณภาพเด็ก เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการในระดับดีครบทั้ง สี่ ด้าน และเด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา อยู่ในระดับดีขึ้นไป
Wow.
สอง เด็กปฐมวัยมีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิตและทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย เด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีผลการประเมินทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต และทักษะการสื่อสารได้ในระดับดีขึ้นไป สาม เด็กปฐมวัยมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ เด็กปฐมวัยมีสุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีสุขภาพแข็งแรง และมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ ห้า เด็กปฐมวัยมีทักษะชีวิตและทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย มีทักษะการทำงานเหมาะสมตามช่วงวัย มีนิสัยรักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต หก เด็กปฐมวัยกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง ร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจ กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็น มีความมั่นใจในตนเอง มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ชื่นชมยินดีกับผู้อื่น รักเพื่อน และมีสัมพันธภาพที่ดีต่อเพื่อน